เราไปดูเลยนะครับสำหรับคำถามข้อที่ 1 คำถามข้อที่ 1 ครับ ข้อสรุปที่ 1 จริงหรือไม่ที่สุชาดาซื้อชุดน้ำชาและผ้าตัดเสื้อครับ สุชาดานั้นนะครับเป็นแม่บ้านที่ซื้อชุดน้ำชาแล้วก็ผ้าตัดเสื้อครับแล้วเธอก็ซื้อปากกาด้วยเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ว่าจริงหรือไม่ที่สุชาดาซื้อชุดน้ำชาและผ้าตัดเสื้อคำตอบก็คือเป็นจริงครับ เราไปดูข้อสรุปที่ 2 ครับ จริงหรือไม่ที่จิรนันท์ซื้อนาฬิกาและสร้อยคอครับ จิรนันท์นั้นนะครับเธอเป็นแม่บ้านที่อยู่ลำดับที่ 3 นี้นะครับเธอซื้อนาฬิกาแล้วก็ซื้อสร้อยคอครับแถมซื้อกล่องใส่เทปด้วยเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ว่าจริงหรือไม่ที่จิรนันท์ซื้อนาฬิกาและสร้อยคอคำตอบก็คือเป็นจริงครับ เมื่อข้อสรุปทั้งสองเป็นจริงนั้นเราตอบข้อ 1 หรือข้อ 2 ข้อ 3 หรือข้อ 4 ครับตอบข้อไหนครับตอบข้อ 1 ครับข้อสรุปทั้งสองเป็นจริงนั่นเอง คำถามข้อที่ 2 ข้อสรุปที่ 1 จริงหรือไม่ที่เกตวดีซื้อต่างหูเกตวดีเธออยู่ลำดับที่ 4 ครับ เกตวดีนี้ซื้อแปรงผมนะครับต่างหูหรือที่คาดผมนั้นยังตอบไม่ได้ซื้อดินสอครับ ข้อสรุปที่ว่าเกตวดีซื้อต่างหูนั้นยังตกลงปรงใจไม่ได้ว่าเกตวดีกับไอรดานั้นใครซื้อที่คาดผมหรือใครซื้อต่างหูกันแน่มีแม่บ้าน2คนนั้นยังสรุปไม่ได้ว่า เธอซื้อที่คาดผมหรือต่างหูเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ว่าเกตวดีซื้อต่างหูนั้นคำตอบก็คืออาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ให้ตอบว่าไม่แน่ชัดนี่เองครับ ข้อสรุปที่ 2 ครับ จริงหรือไม่ที่อมราซื้อที่คาดผมอมรานั้นอยู่แถวบนสุดเลยครับ อมรานั้นซื้อถุงมือกับน้ำยาลบหมึกแต่ที่คาดผมกับต่างหูนั้นเธอตกลงปรงใจไม่ได้เพราะฉะนั้นอมราก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเกตวดีครับไม่สามารถจะตัดสินใจซื้อที่คาดผมหรือต่างหูได้เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่บอกว่าอมราซื้อที่คาดผมนั้นคำตอบก็คืออาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ครับให้ตอบว่าไม่แน่ชัด เมื่อข้อสรุปทั้งสองไม่แน่ชัดตอบข้อ 1 และก็ตอบข้อ 2 ไม่ได้เราจะต้องเลือกตอบข้อ 3 นี่เองครับ คำถามข้อที่ 3 ข้อสรุปที่ 1 จริงหรือไม่ที่ไอรดาซื้อหนังสือและรองเท้าไอรดาเป็นแม่บ้านคนที่ 2 ครับ ไอรดาเธอซื้อรองเท้าเข็มกลัดและหนังสือครับดังนี้ จริงหรือไม่ที่ไอรดาซื้อหนังสือและรองเท้าคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นจริงครับ ข้อสรุปที่2ครับจริงหรือไม่ที่สุชาดาซื้อปากกาสุชาดาแม่บ้านลำดับสุดท้ายครับสุชาดาเธอซื้อชุดน้ำชาผ้าตัดเสื้อและปากกาเพราะนั้นข้อสรุปที่ว่าจริงหรือไม่ที่สุชาดาซื้อปากกานั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเป็นจริงครับเมื่อข้อสรุปทั้งสองเป็นจริงให้ตอบว่า ข้อ1ครับ คำถามข้อที่4ครับข้อสรุปที่1จริงหรือไม่ที่ผู้ที่ซื้อน้ำยาลบหมึกเนี่ยจะไม่ซื้อสร้อยคอใครเหรอครับซื้อน้ำยาลบหมึกเราไปดูครับใครครับเห็นหรือยังครับ นี่ครับเห็นแล้วครับอัมมาลานี่แหละครับเธอซื้อน้ำยาลบหมึกครับ แล้วเธอซื้อสร้อยคอหรือไม่จะเห็นว่าอัมมาลาเธอซื้อน้ำยาลบหมึกกับถุงมือครับส่วนสร้อยคอนั้นคนที่ซื้อก็คือจีรนันท์ต่างหากครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าผู้ที่ซื้อน้ำยาลบหมึกจะไม่ซื้อสร้อยคอนั้นเป็นความจริงครับเพราะว่าอัมมาลาซื้อน้ำยาลบหมึกแต่ว่าคนที่ซื้อสร้อยคอกลับเป็นจิรนันท์ข้อสรุปที่1ผู้ที่ซื้อน้ำยาลบหมึกจะไม่ซื้อสร้อยคอเป็นความจริงครับ ข้อสรุปที่2ถ้านี่นะครับเป็นเงื่อนไขเลยถ้าอัมมาลานี่ครับคนนี้ครับถ้าอัมมาลาคนนี้ครับถ้าอัมมาลาซื้อต่างหูก็วงต่างหูไว้ เกตวดีก็มาดูที่เกตวดี มีของอยู่สองสิ่งที่อัมมาลาและเกตวดีจะต้องตกลงกันครับก็คือที่คาดผมกับต่างหูถ้าอัมมาลาเนี่ยครับนะเธอเลือกได้แล้วว่าซื้อต่างหูนั้นเกตวดีก็ย่อมเลือกได้ที่จะซื้อที่คาดผมครับเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ว่าถ้าอัมมาลาซื้อต่างหูเกตวดีจะซื้อที่คาดผมคำตอบก็คือเป็นจริงครับ เมื่อข้อสรุปที่1เป็นจริงข้อสรุปที่2ก็เป็นจริงด้วยให้ตอบข้อสรุปทั้ง2เป็นจริงตามข้อ1นั่นเองครับ คำถามในข้อที่5ครับข้อสรุปที่1ครับ จริงหรือไม่นะครับผู้ที่ซื้อเข็มกลัดจะซื้อรองเท้าแต่ไม่ซื้อหนังสือครับผู้ที่ซื้อเข็มกลัดอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ ผู้ที่ซื้อเข็มกลัดก็คือไอรดานี่เองครับไอรดาเธอซื้อเข็มกลัดแล้วก็ซื้อรองเท้าด้วย แต่เธอไม่ซื้อหนังสือใช่ไหมครับไม่ใช่เธอซื้อหนังสือด้วยเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่1นั้นถ้าจะเป็นจริงต้องบอกว่าผู้ที่ซื้อเข็มกลัดจะซื้อรองเท้าแล้วก็ซื้อหนังสือด้วยที่บอกว่าผู้ที่ซื้อเข็มกลัดนะครับนะก็คือไอรดา เธอจะซื้อรองเท้านะครับ แต่เธอไม่ได้ซื้อหนังสือนั่นเป็นความไม่จริงแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเธอซื้อหนังสือคำตอบข้อนี้คือไม่จริง เราไปดูข้อสรุปที่2ครับ ผู้ที่ซื้อสร้อยคอจะไม่ซื้อนาฬิกาไปดูครับใครเขาซื้อสร้อยคอครับคนที่ซื้อสร้อยคอนั้นคือจีรนันท์จีรนันท์ซื้อสร้อยคอเธอซื้อนาฬิกาหรือไม่จีรนันท์นั้นซื้อทั้งสร้อยคอและซื้อทั้งนาฬิกาเพราะนั้นข้อสรุปที่ว่าผู้ที่ซื้อสร้อยคอจะไม่ซื้อหนังสือนี้เห็นทีจะไม่จริงแล้วครับไม่เป็นความจริงเมื่อข้อสรุปที่1ไม่จริงข้อสรุปที่2ก็ไม่จริงคำตอบนั้นเราตอบข้อ1ไม่ได้เราก็ต้องมาตอบข้อ2ครับข้อสรุปทั้ง2ไม่เป็นจริงนั่นเองครับ